สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราต้อง roleplay สวมบทบาทปะ
ไม่ต้อง
สวมบทบาทเป็นควายอะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมากับเกม We Were Here Forever เอ๊ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีจ้า นี่โรงงานช็อกโกแลตป็อกกาแลตนี่ไงให้จำเป็น pattern อีกแล้ว
ต้องทำยาแน่ๆเลย
เนี่ย 1 2 3
ไม่เห็นอะไรละ เฮ้ย
เริ่มแล้ว เปิดโรงงานช็อกโกแลต
อ้าว
เฮ้ย เวลามันเดินพี่นัท
เอาเวน
เครื่องมันเดินเอาแล้ว
ไม่พร้อมไม่พร้อมเราต้องทำอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ
อะไรอะ ลูกพายบดแล้วก็จุ่มไฟทำไงวะเนี่ย
อ๋อเราต้องทำสีแดงสองสีเขียวหนึ่งสีน้ำเงินสาม
เฮ้ยทำไงวะเนี่ย
เขามีเครื่องเหมือนกัน
เอ้ย พี่นัทมันให้กดอันนี้ค้างไว้ พี่นัทมากดตรงนี้ค้างไว้
ปรากฏ
เอ้า เอ้า เอ๊ะ เฮ้ อะไรอ่ะ เป็นเบ้าหลอมเหรอ
เอาเฮ้ย ใช่เป็นเบ้า
เออ
เนาะ
อ๋อ มันเหมือน
อ๋อ
ถ้าผลิตเสร็จแล้วให้มากดตร่งนี้เหรอ
ใช่ใช
อ๋อ นี่ไง พี่นัทเจอแล้ว มันไหลมาตามทาง
อะไรเหรอ
นี่ไง มันไหลมา นี่ไงเนี่ย มันไหลมาเนี่ย เก็บมาละ
อ๋อหยิบได้สองอันเหรอ
อ่ะ อันนี้วาง อันนี้วาง สีเขียววาง แล้วก็ได้เป็นน้ำต้ม น้ำยาต้ม เอามาทำอะไรวะ เอ้า มีใครใช้เถาวัลย์ป่ะเขาได้เถาวัลย์มาแล้วอะ
เขาใช้
เออเนี่ยอะเถาวัลย์ อ๋อ แสดงว่าพี่นัทเอาถาดเปล่าอะไปใส่
อืม
ของพี่นัทน่าจะต้องมีลูกสนแน่เลยอะ
ตั้ม ใช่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 ต้องมีลูก
เออพี่นัทเอาถาดเปล่าอะไปวางใส่ตู้ลูกสนแล้วเอามาให้แพท อ๋อตู้นี้รีไซเคิลก็คือของที่ใส่มาผิดเราไม่ได้ใช้ก็เอามาทิ้งที่นี่
อ๋ออ่าฮะ
เออ นี่ไงได้เถาวัลย์แล้ว เถาวัลย์แบบตัด เครื่องตัดอยู่ที่พี่นัทแน่เลย
เครื่องตัดใช่ใช่ใช่
นี่ไงจริงด้วยเออ พี่นัทฝากตัดเถาวัลย์ให้หน่อยจ้ะ
มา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 
เอ้ยเพชรสีม่วง เอ้ยนี่ไงเพชรสีม่วง พาย อ้าว
อ๋อเถาวัลย์มัน
ลูกสนนะอยากได้ลูกสนนะ
มีมันไม่ drop อ่ะเขาเอาไปวางใต้นั้นแล้วอะถาดเปล่าๆอ่ะมันไม่ drop
อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างไปใส่ มันมีน้ำสีเหลืองเขียวแดงฟ้า พี่ลองดูว่ามันส่องแสงสีอะไร
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ มันก็ต้องเอาน้ำ
พี่นัทหนูได้อันนี้มาด้วยแหละ เพชรอะได้เพชรมาด้วยแหละ
นี่เอาลูกสดได้ละเขาลอยไปแทน
เร็ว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 ลูกสนว่ายน้ำมาเร็วจ้า เออ นี่แหละอุ้ยพี่นัทเวลาจะหมดแล้วเราต้องทำกล้องกดใหม่ปะ ถ้าไม่กดค้างไว้พลังงานมันจะไม่ถูกปล่อยออกมาที่เครื่องปะ แล้วเครื่องมันจะใช้งานไม่ได้ปะ
อ๋อเออใช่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  ใช่ใช่ทั้งหมดก็จะใช้งานไม่ได้
อันนี้เดาเออนี่ไงเหมือนไฟมันไม่ติด อันไหนลูกสน
อ๋อแล้วตอนนั้นต้องรีใหม่ลูกสนมันต้องรีมันรีใหม่หมดเลยมันรีใหม่หมดเลยต้องทำใหม่
ลูกสนดิฉันอยู่ไหนคะ เอ้า โอ้โห งั้นรีบเลยด่วน โอ้ยต้องทำไม่ทันเวลาด้วยอ่ะ มันกดดันเกินไปปะ อ่ะสีเหลือง
ถอนเรียบร้อยส่งไปให้
ขอสีแดงคืนด้วยนะ
สีแดงได้ ไม่ต้องเอากระทะเปล่ามา อ๋อนี่ไงเจอร้านหนึ่ง
ที่ไหนอะ
เอาแร่อันนี้ให้แร่สีม่วงให้กับ
หนึ่งสับแล้วก็เอาไปกับ ต้มเหรอมันจะมีลูกสนสับเถาวัลย์สับแล้วก็ขวดสามอันอะ
อ่าฮะ อ่าเจอละเจอละเจอละอ่า
เอาไปใส่ธงฟ้า เพชรฟ้าอยู่ที่ไหนเอ่ย
เพชรฟ้าเหรอต้องเอาเห็ดมาสับอ่ะ
อ๋อนี่ไงเจอแล้วอยู่ที่แพทอ่ะแพทส่งไปให้แล้ว
มันต้องใช้สีน้ำเงินสับ
ไม่ไม่ ไม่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 นี่ไงหนูอ๋อจะต้องการถ้วยเปล่าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวส่งไป
เจอแล้วถ้วยเปล่าพี่นัทเอาเพชรชมพูสับกับขวดน้ำมาไปผสมน้ำเขียวได้เลย
โอเค ไม่ใช่โทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่ในน้ำ
โอเค สมน้ำเขียว
อันนี้ขอโอเคสีเขียวครบอุ้ยเราจะได้แล้วจะได้แล้วรอนิดเดียวรอนิดเดียว เฮ้ยกระตุกกันไหมอะอย่ากระตุกดิ อ่ะพี่นัทผสมน้ำเขียวแล้วใช่ไหม เฮ้ยได้เพชรสีฟ้าแล้วไหม เพชรสีฟ้าอยู่ไหนวะ
มาฉีดเข้าไอตัวเครื่องบนแล้วน่ะ
อ๋อโถมันอยู่ข้างบน
มันทำแล้วมันขึ้นไปเลย
โอเค
ใช่ใช่มันขึ้นไปเลย
อ่ะน้ำยาเขียวได้ยัง
เนี่ยกำลังทำดิสีเขียว อ๋อได้ไงได้ไงขึ้นแล้วค่ะโอ้เพิ่งขึ้นโถ
อ๋อโอ้นี่ไงเอาแล้วยังไงต่อ
ช้าหน่อย ยังไงต่อก็ต้องทำสีน้ำเงินอีกสองรอบ
เฮ้ยเออว่าเฮ้ยทันปะวะทันปะวะทันเหอะไม่อยากทำไม
แล้วแล้ว
ทันเหอะแล้วเราก็เตรียมกดสับค้างพี่นัทมากดสับ หนึ่งสองสาม เอ้ยมันหายไปไหนหลอดหนึ่งอะพี่นัท หลอดแดงปะ
อ้าวแดงหาย
ขาดหลอดแดงปะ
เออค่ะแดง เอาไอ้เชยลืมไป
เออดูแดงสองนี่ว่า โอ้โหเกือบแล้วอะ
อืมอืม
หนึ่งสองสาม
ครับผม
โอเค เริ่มแล้วเอาเพชรชมพูมาสี่
ส่งเพชรชมพูไปแล้วส่ง คอนไปแล้วอย่างเงี้ยเราคอนไปสับให้หน่อย ก็
อ่ะ เอาอันนี้ไป
แล้วเอาสีเขียวกลับไปแล้วเขาเอาสีเขียวกลับ
อ่ะ สีเหลืองกับสีแดง
เฮ้ยกระทะหมด
ใครเอาน้ำแดงไปไหนจ๊ะ
เอ้าทำอะไรอยู่ดีไง
มีคนเอาน้ำแดงไป เพชรชมพูแบบสับ
เอาสีเขียวกลับไปก่อนเผื่อใช้ต้องสับเพชร
เกมมันเครียดจังวะ <laughs> ทำไมเกมตึงจังอะพี่ชาย
ต้องวางแผน สับมัวไม่ได้
อ่าน้ำ bottle อ่ะ สามใช่ไหม
ใช่
โอเค
สีน้ำเงินนี้เต็งไม่ใช้แล้วใช่ป่ะสีน้ำเงิน
ไม่ของฝั่งเขาไม่มีใช้สีน้ำเงินเลย Bottle
กำลังรอเพราะว่าเท่านั้น ตอนนี้ขาดแค่เพชรสับแล้วก็เอาเดี๋ยวน้ำแดงกลับไปให้ โอเค
อ่ะอันนี้ bottle ครบ 3อัน
น้ำแดงกลับไปละ
เอ้า ขาดสีแดงอ่ะ
น้ำแดงกลับไปละน้ำแดงกลับมาดูกำลังกิน เพราะเท่าอย่าเพิ่งรีบรีบส่งมาก็ได้ค่อยส่งตอนที่จะใช้
คือส่งไปครบหมดแล้ว
มันไม่มีที่ว่าง ใช่ใช่มันไม่มีที่ว่างมันทำให้เราเสียจานเปล่า
สีเหลือง โอเค น้ำเหลือง น้ำเขียวไปไหนอะ
ไม่เกี่ยวเออหมด
โอเค น้ำเขียวอยู่นี่ ให้น้ำเขียว
ตอนนี้ขาด
โอเค
เพชรสับแล้วก็
ก็ ต้นสน ต้นสนสับ
อ่า
ต้นสนสับ2อัน อ่ะพี่นะขอสนสับ1ชิ้นครับผม
ใช่ใช่ ต้องการสีเขียวถ้าเป็นสวนสัตว์
อ๋อ อ่ะ เอาสีเขียวไป ขอสนหนึ่งอันนะครับผม
ครับผม แล้วก็สีแดงแต่ตอนนี้สีแดงไม่มี
สีแดงนะ โอเค อ่ะ สีแดงส่งไป
โอเคครับ ยังไม่มีเลยยังไม่เคยยังไม่ได้
อ๋อ โอเค ลูกสนสับ น้ำเหลืองน้ำแดง แล้วกูเอาน้ำเขียวมาทำพือวะ อ๋อ อันนี้เอาเห็ดฟ้าสับไป
โอเค
ค่ะ น้ำเหลืองน้ำแดงจ้า
เพชรฟ้าสับอะแล้วก็ต้องขาดไอ้นั้นนะดิไอ้เพชรสับ มันต้องใช้เพชรสับกับเห็ดสับ
ขอน้ำเหลืองหน่อย จะได้ส่งสนสับไปให้
น้ำเหลือง ฮะน้ำเหลืองมีด้วยไม่มีมีแต่น้ำเขียว
อ๋อ น้ำเหลืองอยู่ที่แพท โอเค
ใช่
โอเค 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 โอเค
ขาดสีเขียวคราวนี้ขาดแค่เพชรสับโอเค กำลังเอาเพชรโตอยู่
อันนี้สนสับจ้า โอเค
เออสนสีอะไรวะสีแดง
เอาเพชรโตมา เอ้ย ทันปะเนี่ย เอา
ขาดสีแดงกับขาดเออขาดสีแดงหมดเลย
โอเค อ่ะ เอาเพชรสับกับน้ำแดงไป
น้ำแดงแล้วก็
เปิ้ง
ได้
เปิ้ง เปิ้ง
แค่รอเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเขาทำที่เหลือ
เฮ้ย เราจะสำเร็จแล้ว ขอเพชรโต1อันดิ
เพชรโตเลยแป๊บ
เพชรโตเต็มวัย1อัน
เพชรโตเต็ม ขาดสีน้ำเดียว
ได้แล้วเอ้ย สีฟ้าเสร็จแล้วเว้ย สีฟ้าครบแล้ว
ไม่ใช่
ขาดเขียว
ขาดไอ้นั้นน่ะขวดขอขวดขอขวด
เอาเราก็ไม่บอก แม่ง โอเค ได้แล้ว โอ้ เออ โอเค อุ้ยทันปะวะ
น่าทันพอดี
ส่งขวดไป ต้นน้ำ เออ น้ำเขียว ใส่ยัง
ใส่แล้ว
มันทำอยู่ใช่ไหม
ทำ
เฮ้ย ทันปะวะ
ทัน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 
<laughs> ทันหรือไม่
เสร็จแล้ว
ทันหรือไม่ เออ วู
กดค้างกดค้าง้
วู้
เฮ้ย ค่ะ
โห ไม่เห็นยากเท่าไหร่
เจ จริง
เอ้ย ผ่านชัวร์ นี่
วู้แล้วเอาไงต่อ เออ จะไปไว้ไหนหรอ
ไปไว้ไหนอ่ะ
นั่นดิ ไปไว้ไหนวะอ๋อกลับทางเดิมกลับทางเดิมปะ
ไปไหนอ่ะอ๋อข้างเดิมปะ รูเดิมนู้นอ่ะเปิดละ
ใช่ใช่ เปิดแล้วเปิดแล้ว
ลาก่อน โรงงานป็อกกาแลต
อ่า
อุ้ย เดินไวจัง
ได้แล้วมันใกล้อ่ะ
อ๋อ
อู้มาเร็วมาเร็ว
แล้วเราก็จะได้พวงมาลัยของเรากลับคืนมาหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย เราจะขึ้นไปที่เดิมเหรอ
ถูกต้อง
เอ้ย เอาว่า ปึ้ง เอาละวัน นั่ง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  เตรียมตัว เตรียมตัว รัดเข็มขัดให้แน่น โอ้ เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังไงเนาะ
เอาแล้ว
ยังไงเนาะ
ข้างนอกจะมี ไวรัสระบาดอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่าอยากรู้ว่า
ไม่ alert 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 alert
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เต็งเต็งเต็ง โอ้ย
โอ้ โอ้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  โอ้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 
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย้
โอ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นแสงจากอาทิตย์หรือเปล่า แสงจากพระอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย
นั่นดิ
สว่างโล่มาเลยเชียว
เออ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะออกมาข้างนอกเหรอ
เราจะหลุดพ้นแล้ว เฮ้ย โห
เอากลับมาที่เดิม
โห
อ๋อมันคือตรงนี้เหรอ
แกร็บของที่นี่เขาส่งตรงถึงแผ่นดินเลยนะเนี่ย
จริงอย่างเงี้ยต้องกลับไปฝั่ง
แล้วเราก็ต้องเอาพวงมาลัยเอาไปใส่ไว้บ้านเดิมปะ
ใช่ใช่
โอเค วู้
ที่โบสถ์ อู้ Let's go
โห เก่งว่ะ ทำไมเราสองคนเก่งงี้วะ
ใช่ไหมนี่ยังไม่ได้ใช้ความรู้เลยนะเนี่ยเล่นลูกมั่วอย่างเดียว
ใช้ความรู้ด้วยเหรอเกมเนี้ย
ใช้ความมั่วเป็นหลัก
ใช้แต่ความรู้คนอื่น
ความรู้รอบตัวเอ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยเอ้าเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยแปลกแปลกแปลก ปราสาทแดง
เฮ้ยโจ๊กเกอร์นั่งอยู่ตรงนั้น
เออว่ะ
Why have you failed in bringing me
เออว่ะใช่ใช่
those desecrators?
โจ๊กเกอร์นั่งอยู่
These rats, <laughs> they cower in
อุ้ยกลับไม่ได้กลับไม่ได้
nooks, cracks, crannies, and corners.
แย่
Fear not, my majesty.
Fear.
ว้า
เฮ้ย
ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
See to it that you succeed, or I will teach you the true meaning of fear.
โอ้โหพระราชา นี่แปรงฟัน
What are you going to do, old man?
บ้างนะ
<laughs> Stuck in your filthy keep.
เย้
Stuck, stuck, stuck. <laughs>
อุ้ยแล้วก็ว้าไป
โอ
โอ้้ย บ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างงี้อ่ะหมุนต่อหมุนต่อ
จริง
เฮ้ยแอบจับมือกันเหรอ
ใช่
เฮ้ยเขินเกิน
ธรรมดาธรรมดา
คือพระราชาอยู่ในปราสาทนั้นเหรอ
ใช่คิดว่าตัวที่ไหล เจ้าของที่นี่เจ้าของที่
อ่ะหยิบไปด้วยอ่ะลืมหยิบไปด้วยแล้วทีนี้เดินกลับมาหลายรอบนะ <laughs> อันนี้คือคุกที่ไว้ใช้ขังพวกเราสองคน
จริง
แต่พวกเราเก่งเกินก็เลยหนีออกมาได้ อุ้ยอันนี้ก็ใส่ได้โอ้โห
โอ้
ใส่ได้ทุกอัน
the best วะ
อย่าบอกนะตอนท้ายต้องมาเรียงอีกอะ
ใช่ใช่ใช่แล้วครับแบบ คิดว่านะ
เย้
เอาราคาอีกอันหนึ่งนี่หว่าราคาอีกอันหนึ่งไป let's go
ใช่ ด่านสุดท้าย Let's go to
Graveyard ปะ เออ
หรอ
ใช่มันมีป้ายตรงนั้นโอเค
นี่จำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำ
ถ้าเกี่ยวกับสุสานนะเกี่ยวกับ วู้ว้าว
วู้ ฮู้
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ แต่เท่านั้นเลย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
จะว่าไปแล้วชีวิตคนเรามันก็สงบสุขดีนะ อยู่ท่ามกลางหิมะ
จริง
แล้วก็มีใครสักคนที่ติดอยู่ไปกับเราด้วย แค่นี้เราก็ไม่เหงาละ
แปลกๆเย่
<laughs>
ไหนเกรฟเนี่ย
Lockbury
ล็อกบิลลี่หรือล็อกบิลลี่แล้ว
Nautilus Wall เราเหลือ Vault ชิปุ
คาเพล ก็ต้องไปทางข้างหน้าปะ
ทางนี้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 
ใช่ใช่ก็เดินตรงนั้นทางนั้นทางเดียว
ทาง Vault โห ตรงนี้น่ากลัวสุดเลยอ่ะ เฮ้ย มีโครงกระดูกด้วย
ว้าว
มาเลย มาเลย หมุนทางไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า
นี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว
หนูว่ามันอ๋อถูกแล้วมันประตูกำลังปิดอยู่
อ๋อใช้เวลานิดนึง
เออ
เออ
เฮ้ย มาแล้ว เริ่มแล้วด่านใหม่ เอออ่ะมืดจังอ๋อผิดทางทางนู้น
เฮ้ยเดี๋ยวเลย โอ้ยโหลด map โหลด map
ก็เป็นหิมะ เดินมาจะต้องมีคนตุยเย่ แล้วคนคนนั้นก็คือดิฉันเองค่ะ ไหนดูสิอุ้ยทำไมทางมันไกลจังเลยอ่ะ
ก็ดิ
หนาวก็หนาวไกลก็ไกล
เออ เออวาร์ปวาร์ปเออเออเออ
เฮ้ยถึงแล้วอุ๊ยเอาอีกามองหน้าอีกแล้ว ไอ้นกพวกนี้
เออเออกระตุกกระตุกเออเอะ
อุ๊ยเฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย
ไอ้นกฮูกนี่อีกแล้วอะ
เอ้ยกระตุก อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย
อ้าวพี่นาหายไปไหนอะเอาตกใจหมด เคาะระฆังแล้ว มา
เฮ้ยนี่ไงมีโรงใครก็ไม่รู้เฮ้ยน่ากลัวจัง
อุ้ยเข้าไม่ได้มีกุญแจปะ โอ้นี่ไงมีโลงศพอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเอาเหยียบเหยียบเหยียบย่ำเหยียบย่ำเหยียบย่ำ
อ่ากัน เออซ้ำก่อนซ้ำซ้ำ
เหยียบย่ำเหยียบย่ำซ้ำศพซ้ำศพ เหมือน เหยียบย่ำเหยียบย่ำให้หมดอ่ะ
ตรงทางนั้นน่ะมันมี
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยมันมีโลงศพที่มีแสงอยู่
ฮะ
โลงศพที่มีแสงอยู่ตรงนี้ฝั่งเขา
ไหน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 
นี่นี่นี่ลงมาลงมาข้างล่างนี่นี่นี่ นู่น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 ริมสุดริมสุดนี่ไงนี่ไง
เนี่ยเหรอ เฮ้ยเหมือนให้หย่อน อะไรลงไปหรือเปล่าอุ้ย
อ้าว
อุ้ยเปิดช่วยกันเปิดโลงศพหน่อยว้าย
เอ้ยเอ้ย
ว้า ย
อ้าว อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าวหนูหล่นลงมา ไม่
<laughs>
ช่วยด้วย
เอาประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว <laughs>
ช่วยด้วยพี่นัทหลอกให้หนูไปเปิดโลงศพว่ะทุกคน
อะไรวะน่ะ <laughs> เฮ้ยเอาโดนขัง เอาแย่
มันซ่อนอยู่ในตู้นิรภัยข้ามั่นใจแต่ข้าหากุญแจไม่เจอเฮ้ยโหมีคนตุยอ่ะ
โอ้มีสัญลักษณ์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยข้างบน
โอ้ย โอ้ย
ข้างล่างมีอะไรบ้าง
โยนกุญแจลงมาให้หน่อย
สัญลักษณ์รูปอะไรอะ
ข้างล่างเหรอโหเป็น ทางเหมือนด่านเมื่อกี้มองหน้าเหรอเอาเผาไฟจี้เอาจี้ไฟเผาเอาไฟเผาจี้เอาไฟจี้เพื่อเผาหน่อยกว่าจะพูดถูกแต่ละคำ
โยนกุญแจเหรอ อ๋อต้องโยนกุญแจไปให้ใช่ปะ
ไม่อ่ะ
อ๋ออ้าว เฮ้ยมีโลงศพเต็มเลย เฮ้ย
ต้องทำยังไงอ่ะ อันนี้เดินมั่วมากอะไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนละอุ๊ยเห็นแล้วสัญลักษณ์
อ๋อ
ของแพทเห็นเป็นสัญลักษณ์
เออสารักรูปอะไรของตัวเองตอนนี้
เยอะมากเลยอะ อุ๊ยอ้าว
เอ๋
เออใช่ของเขามีรูปมงกุฎตัวตลกมีรูปดาบสองอันแล้วก็มีรูปโล่มีรูปโซ่มีรูปนาฬิกามีรูปมงกุฎราชาแล้วก็แก้วเอาไว้ทดลองสำหรับวิทยาศาสตร์น่ะ
อืม
มีคำใบ้เป็นรูปโล่รูปดาบแล้วค่อยนาฬิกา
โลดาบนาฬิกาอ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ค่อยเป็นมงกุฎ
งั้นรู้ละแล้วตรงนั้นมันมีอะไรให้กดไหมแบบว่ามีอะไรให้หยิบอะไรอย่างเงี้ย
มี มี
คือของเขาอ่ะมันจะเป็นอีกเสี้ยวหนึ่งที่ของเต็งที่ขาดไปเพราะของเขาอ่ะมันมีลูกศรข้างบนที่มันขาดอยู่
อ๋อใช่ของเขาเป็น
มงกุฎของควีนป่ะ
มงกุฎ เออมงกุฎตัวตลกใช่แล้วก็ตามลงมาเป็นรูปนาฬิกาถัดลงมาเป็นรูปดาบถัดลงมาเป็นรูปโล่
ส่วนฝั่งเขาอ่ะข้างบนสุดจะเป็นรูปกับของกษัตริย์แล้วก็รูปโซ่โซ่ที่เป็นบ่วงโซ่
เออใช่
แล้วก็เป็นหนังสือแล้วก็เป็นขวดคล้ายๆขวดยา
เออใช่อยู่ที่เขาเนี่ยแหละ
อ๋องั้นเราต้องสลับกันอะดิเรากดส่งไงวะเนี่ย
ไม่เห็นอ๋อนี่ไง
มันมีช่องให้ส่งเอ้า
ตรงนี้เออโถเอ
เออ้
ยมีรูให้ส่ง
อ่ะ
อ้าวทำไมเขาได้มาอันเดิมอะ
อ้าว อันนั้นดิ อ้าวเขาก็ได้อันเดิมว่ะ
นาฬิกาสามารถสลับกับมงกุฎได้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์แลกเปลี่ยนอยู่เห็นปะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่งั้นเขาเอาหมวกโจ๊กเกอร์ให้เต็งเอาหมวกอันนี้ให้หน่อยหมวกของกษัตริย์อะของควีนอะ ห้าอันอะเออแล้วเต็งก็กดเลย
อ่ะวางละวางละ เอ้ยนี่ไง
อ๋อโอเคงั้น
อ่ะ
ถ้าหมวกกษัตริย์ก็ต้องแลกกับโซ่ใช่ไหมอ่าโอเคถูกอันหนึ่งละต่อไปของเขาก็ต้องเป็นดาบกับนาฬิกาเขาเอาดาบให้เต็งเอานาฬิกา
นาฬิ เขามีนาฬิกาอยู่แล้วนี่
ไม่มาใช้ฝั่งเขาไง
อ๋อ
นาฬิกาเอานาฬิกาของเขาก็ต้องจับกับเต็งเอาไอหัวโจ๊กเกอร์มาได้ปะ
ได้
ขอลองหน่อยไม่รู้ว่าใช่ปะ โอโอเค
อ่ะฮะ
แล้วเต็งเอาโซ่มา โอเค เอาโซ่มาเสร็จเขาจะขอสาบโจ๊กเกอร์กับหมวกกษัตริย์
อ่ะ
มันต้องเหมือนต้องค่อยๆเป็นต่อต่ออ่ะ
อ่ะฮะ
คิดว่านะ อ่าแล้วเขาได้หมวกกษัตริย์มาละ
อ่ะ
เขาขอไอ้ลูกขวดยาอืม โอเค
อ๋อมีหนังสือด้วยเอาหนังสือทำอะไรวะ
ลูกขวดยามาต่อกับอะไรวะหนังสืออ๋อนี่ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเขาเอาโซ่กลับไปขอหนังสือ มันเหมือนมันต้องสับกันอะแบบค่อยๆส่งต่อกัน เป็นทอดๆเอาแลกกับโซ่เมื่อกี้
อ่ะโซ่
เอา เออเอาโซ่มา
คนฝั่งนี้ยังไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ
เขาขอดาบคืน
อ่ะ
คือลักษณะการแก้อะคือเขาต้องเริ่มรูปจากรูปขวดยาเขาล่างสุดแล้วก็เชื่อมกับหนังสือหนังสือเสร็จก็ไปเชื่อมกับโซ่ต่อไปโซ่ต้องมาเชื่อมกับหมวกกษัตริย์แล้วก็กษัตริย์อะต้องไปเชื่อมกับตัวตลกมั้งเต็งเขาขอนาฬิกา
อ่ะ
แล้วก็เขาขอเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับตัวตลก
อ่ะตัวตลก
โอเคผ่านละ
อ้าว ทำไม่เห็นผ่านเลยอ่ะของเขายังไม่ครบอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้รูปของเต็งเป็นอะไรบ้าง
ดาบ2อันโล่1อันหมวกตัวตลก1อัน
แล้วตอนนี้ที่เต็งใส่เป็นยังไงบ้าง
ใส่ครบหมดแล้วเหลือดาบ1อันกับหมวกตัวตลก1อัน
ขวาสุดตอนนี้เต็งใส่รูปอะไรอยู่
ไม่ได้ใส่
ใส่เป็นรูปนาฬิกาขวาสุด
ใส่นาฬิกาเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะ
พอใส่แล้วมันจะเลื่อนให้ลงล็อกอะ
มี2 อันที่ไม่ลงหรอก
ถูกปะ อ่าใช่ต้องสับให้ถูกเมื่อกี้ของเต็งเป็นอะไรต่อนะไออันต่อจากนาฬิกาอ่านี่ไงเออมาลงล็อกของมันถูกแล้วใช่
มันถูกได้ไงอ่ะ
มันแค่เชื่อมกันเฉยๆเต็งว่าพอเราเขาสับอะเต็งก็ต้อง
อ๋อมันคือจากรูปนี้คือมันไม่จำเป็นต้องใส่ให้ตรงรูป
วางจุดที่มัน ใช่ใช่ใช่เป็นการจุดเชื่อมกันระหว่างสองจุด
อ๋อ
ยากยากอยู่ เขาก็เดินลงมาละโอ้
อันนี้ตรงไปเลยเหรอ
ตรงไปเลย
จุดไฟ ช่วยด้วยค่ะ
คือมันน่ากลัวจัง เฮ้ยแล้วโหลดแบบ อ้อยอ้อยอ้อยเอ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุม
โอ้ใช่แมงมุมเยอะมากเลยอ่ะอันนี้เขาต้องเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็เขียนคำว่า A maker of the clock ผู้สร้างนาฬิกาน้ำต้องการนกยูงคืออะไรวะ รูป
แล้วเขาต้องทำยังไง
มีรูปอะ
มีรูป
แล้วก็มีอะไรเนี่ยเอ้ยโลงศพ ทำไมถึงเปิดได้อะ หมายความว่าไงทำไมโลงศพเปิดได้ให้เราเข้าไปแอบเหรอ
ไม่หรือว่ามันมีบอกตำแหน่งอะไรอย่างงี้ปะ
กุญแจ5ดอกที่ฝังไว้กับชาวเมืองของเราเหลือไว้ให้ผู้ที่ท้าทายราชาชั่วร้าย โอ้มีกุญแจ4ดอกตรงนี้ อุ้ย อะไรอ่ะทายาทคนสุดท้ายของสายเกรซเบลเซอร์ คือลงศพเหรอคือบอก
อืมน่าจะเป็นโล
ฟอลคอนโรบินนกยุงหงส์ผู้พีชีพหลายคนหวังว่าจะได้รับคำแนะนำจากนกที่พวกเขารักในชีวิตหลังความตาย แล้วก็บอกว่าต้องการนกยูง
อืม
เอ้ยอันนี้อะไรไม่ใช่ อันนี้เหมือนเป็นรูปความสัมพันธ์เหรอล็อกเกอร์แมน สตีนโฮเวอร์ผู้ที่นอนข้างพี่ชายของเธอ
อืม
อะไรวะเนี่ยคำใบ้นี่หว่า ไม่รู้แปลว่าอะไรเพราะว่าเราจะมาต่อกันใน part หน้านะคะทุกคน
เพื่อ เอาโอเคใกล้จบแล้วมั้งคิดว่านะใกล้ใกล้แล้วล่ะเหลือท้าย่
ใช และใกล้จบละมาถึงชีวิตเรานะใกล้จบละ
ใช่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 
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะ อย่าลืมดื่มน้ำให้ครบ 10 ชั่วโมง แล้วก็นอนหลับให้ครบ 8 แก้วต่อวันนะครับ บ๊ายบาย